ได้ไหมกล้อง
พ่อ นิวก็ได้ต่อ
เออ นี่ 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 ปลาขะแยงหรือปลาอะไรนี่ ไหนล่ะ
โอ้ย
อะไร สุ
จับปลากระตัก
นี่ปลาอะไรนี่ นี่ เอ้า
นี่ได้สี่ตัวเลย ปลากระตัก ตอนนี้ปลากระตัก ปลากระตัก
ไหนล่ะ
ไม่ได้ นี่ได้ปลากระตัก
เออ เอ้า สุจับหนวดมันเหรอ
ฮะ
จับหนวดมัน
จับหา จับหนวดมัน
นี่ นี่ เอานี่ เอาใส่นี่บะ เอาไป
พนาย ดูพนาย
เออ ไหนหนวดมัน
ไม่มีหนวด นายปลาอะไร
ปลาขะแยง เห็นปลาเลยเด้อ นิวนี่ มองหาหนวดมันแหละ แล้วมันก็ลอยต้องเล่งลงเล่งลงเล่งอยู่นั่นแหละ
แล้วก็จับ
นี่ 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 มันดิ้นอยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวมองดูมัน เดี๋ยวมันก็ขึ้นอยู่นี่แหละ นี่ปลาอะไรอยู่ในขาพ่อนี่
ตอนนี้ลูกนี่ลอยเต็มเลย
อะไร
นิ้ว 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 นิ้วมัน นี่ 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 มันลอยอยู่นี่ เห็นไหมนี่ หายหมดแล้วเองนี่ นั่น เอาปลาทิ้งทำไมล่ะ ให้เจ้าลอยอ่องลอง
ไหนเด้อ เอ๊ะ
มันลอยห้าตัวเองตรงนี้นี่
นี่ปลาตัวเล็ก
ฮะ
นี่ไงปลาตัวเล็ก พอนี่
เออ
ทำไมของลูกเด้อ
นู่นนู่นข้างหลังเองนะ เห็นไหมหนวดมันน่ะ เห็นไหมน่ะ นั่นนั่นนั่น เห็นไหมน่ะ จับ นี่นี่ นิ้ว นี่ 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 จับ
เฮ้ย มานี่ นี่ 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 จับ
นั่น เห็นไหมเนี่ย นี่ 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 ได้ไหม
เทออกทำไม หนูได้แล้ว
อ้าว ปลาหมออะไรอยู่ในขานี่ เอ้า พอเอาไปเก็บ เอานี่
เย้
เอาไปใส่คุไว้ไป อุ้ย ปลาอะไรตรงนี้